คชสีห์เป็นสัตว์หิมพานต์ในตำนาน มีรูปร่างผสมระหว่างช้าง คช กับสิงห์ สี สื่อถึงพลัง อำนาจ ความยิ่งใหญ่ และความกล้าหาญ การฝันเห็นคชสีห์จึงถือเป็นฝันมงคล มักเกี่ยวข้องกับอำนาจ วาสนา การก้าวหน้า และการได้รับการคุ้มครอง ความหมายตามลักษณะความฝัน ฝันเห็นคชสีห์ยืนอยู่เฉยๆ หมายถึง จะได้รับความมั่นคงในชีวิต มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ การงานจะมีเกียรติและชื่อเสียง
ฝันเห็นคชสีห์เดินเข้าหาตัวเอง หมายถึง จะได้โอกาสสำคัญจากผู้มีอำนาจ หากทำธุรกิจจะมีผู้สนับสนุนช่วยเหลือ ฝันเห็นคชสีห์คำราม หรือแสดงอำนาจ หมายถึง จะมีชัยชนะเหนือคู่แข่งหรือศัตรู การตัดสินใจครั้งใหญ่จะนำความสำเร็จมาให้ ฝันว่าขี่คชสีห์หมายถึง จะได้เลื่อนตำแหน่งใหญ่โต หรือได้เป็นผู้นำธุรกิจ เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าอย่างมั่นคง ฝันเห็นคชสีห์สีทอง หมายถึง โชคลาภก้อนใหญ่ และเกียรติยศสูงสุด เป็นฝันมงคลมาก จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง
ฝันเห็นคชสีห์สีดำ หมายถึง ต้องใช้สติและความรอบคอบในการดำเนินชีวิต อาจมีอุปสรรคบ้าง แต่สุดท้ายจะผ่านไปได้ เลขเด็ดจากความฝันเห็นคชสีห์ เลขเด่น 18 28 89 เลขชุด 128 289 889